ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกคว้ารางวัลระดับเอเชียร่วมเฟรมทองคำกับจางหลิงเฮ่อจุดกระแสความฮือฮาในโลกออนไลน์ นักแสดงสาวมากความสามารถใบเฟิร์นพิมพ์ชนกสร้างปรากฏการณ์อีกครั้งบนเวทีระดับนานาชาติ เมื่อคว้ารางวัล Asia Pacific Audience Favorite Actor นักแสดงขวัญใจแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ในงาน 2024 iQIYI Scream Night ณ ประเทศจีนความสำเร็จครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าที่คิดเพราะเธอได้ขึ้นรับรางวัลเคียงข้างพระเอกหนุ่มชื่อดังจากแดนมังกรจางหลิงเฮ่อ จงหลิงฮี ภาพทั้งคู่ยืนเคียงข้างกันบนเวทีกลายเป็นเฟรมทองคำที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนคลับทั้งไทยและจีนกระแสความนิยมของใบเฟิร์นในจีนนั้นพุ่งทะยานสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแฟนๆชาวจีนเรียกเธอด้วยความเอ็นดูว่า เสี่ยวสุย หรือ น้องน้ำ สะท้อนให้เห็นถึงความรักและการยอมรับจากแฟนคลับชาวจีนอย่างล้นหลามความสวยสง่าในชุดราตรีระยิบระยับของใบเฟิร์นยิ่งเสริมให้ภาพลักษณ์ของเธอโดดเด่นและเป็นที่จดจำในงานนี้เป็นอย่างมาก ประเด็นที่ 1 ความสัมพันธ์ระหว่างไทย จีน และความหมายแฝงของรางวัลนี้ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกได้รับรางวัล Asia Pacific Audience Favorite Actor ในประเทศจีนนับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สะท้อนให้เห็นถึงความนิยมของเธอที่ข้ามพรมแดนและความแข็งแกร่งของวงการบันเทิงไทยในเวทีโลกอย่างไรก็ตามมุมมองของชาวเน็ตบางกลุ่มมองว่ารางวัลนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การยกย่องความสามารถของใบเฟิร์นเพียงอย่างเดียวแต่ยังอาจมีความหมายแฝงทางการเมืองและเศรษฐกิจที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและจีนที่อาจมีความพยายามส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันโดยใช้ความนิยมของใบเฟิร์นเป็นสื่อกลาง การที่ใบเฟิร์นได้รับรางวัลในประเทศจีนอาจเป็นการส่งสัญญาณเชิงบวกแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือทางด้านวัฒนธรรมและบันเทิงซึ่งอาจมีผลต่อความสัมพันธ์ทางการค้าและการลงทุนระหว่างสองประเทศในอนาคตด้วย ประเด็นที่ 2 กลยุทธ์การตลาดและการสร้างภาพลักษณ์ของนักแสดง ความสำเร็จของใบเฟิร์นในประเทศจีนไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลมาจากกลยุทธ์การตลาดและการสร้างภาพลักษณ์ที่วางแผนไว้อย่างดีทั้งจากตัวนักแสดงเองและทีมงานเบื้องหลังการที่เธอได้รับฉายาว่าเสี่ยวสุยแสดงให้เห็นถึงความพยายามในการสร้างความใกล้ชิดกับแฟนคลับชาวจีนการใช้ภาษาจีนในการกล่าวขอบคุณแม้จะดูเป็นธรรมชาติแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์เพื่อสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมมุมมองของชาวเน็ตบางกลุ่มมองว่าการเลือกให้ใบเฟิร์นร่วมรับรางวัลกับจางหลิงเฮ่ออาจเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การตลาดเพื่อสร้างกระแสและความสนใจและอาจเป็นการวางแผนเพื่อเปิดโอกาสให้ทั้งสองคนมีผลงานร่วมกันในอนาคตซึ่งจะยิ่งสร้างรายได้มหาศาลให้กับทั้งสองฝ่าย ประเด็นอื่นๆการเลือกชุดและการแต่งหน้าของใบเฟิร์นก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูโดดเด่นและเข้ากับบรรยากาศของงานเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ช่วยสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้เป็นอย่างดี การที่ใบเฟิร์นกล่าวถึงนักแสดงจีนที่เธอชื่นชอบเช่นไปลู่และเจ้าลู่ซือก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับวงการบันเทิงจีนและอาจเปิดโอกาสให้เธอได้ร่วมงานกับนักแสดงเหล่านั้นในอนาคตนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด มุมมองของชาวเน็ตบางส่วนมองว่าการที่ใบเฟิร์นลืมบทพูดภาษาจีนแต่ยังคงสามารถกล่าวขอบคุณได้อย่างน่าประทับใจเป็นการแสดงให้เห็นถึงความจริงใจและความเป็นกันเองซึ่งยิ่งเพิ่มคะแนนความนิยมให้กับเธอ สรุป ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกคว้ารางวัลระดับเอเชียพร้อมกับการร่วมเฟรมกับจางหลิงเฮ่อนับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถความพยายามและกลยุทธ์การตลาดที่วางแผนไว้อย่างดีการได้รับรางวัลครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการยอมรับความสามารถของเธอเท่านั้นแต่ยังอาจมีความหมายแฝงทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอีกทั้งยังเป็นตัวอย่างที่ดีของการสร้างภาพลักษณ์และการใช้กลยุทธ์การตลาดเพื่อประสบความสำเร็จในเวทีระดับโลก